สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่บริเวณสวนนะครับพอดีจะแวะมาเที่ยว แล้วก็มาหลบฝนด้วยนะครับ มาแล้วก็เจ้าของไม่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทุ่งนาแล้วก็เป็นสวนนะครับ สวนเล็กๆ ของพี่หนานเป็งมาแล้วเด้อนะครับ ตามชื่อใน YouTube นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มานะครับ มาแล้วไม่เจอนะครับ ก็พอดีมาเห็นนะครับ โครงการของแกนะครับ มีโครงการที่น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเถียงนาเก่านะครับ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ที่แกรื้อถอนออกไปนะครับ แล้วก็ไปสร้างใหม่ที่อยู่ที่ บริเวณด้านหน้านะครับ ทางเข้านะครับ พอดีมาแล้วก็ไม่เจอแกนะครับ ก็ มาดูที่แก ทำไว้นะครับ ก็ เห็นแกโพสต์ลงใน Facebook นะครับ นี่นะครับ เป็นโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ เอาเป็นตัวอย่างนะครับ มาดู แนวคิดแล้วก็วิธีการทำของแกนะครับ ใครที่จะขุดสระนะครับ ขุดร่องสวนเล็ก ๆนะครับ ไม่มีงบในการ จ้างรถแมคโครนะครับ มาขุดนะครับ นี่นะครับ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เป็นเกษตรพอเพียงนะครับ ในสไตล์ปี้หนานมาแล้วเด้อปี้หนานเป็งมาแล้วเด้อนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์หลักๆของแกนะครับ ก็จะเป็นรถไถเดินตามนะครับ แล้วก็ติดผานหลังนะครับ เป็นผาน2ใบนะครับ เป็นผาน2ใบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไถไป เรื่อยๆนะครับ ก็เอาตามระยะตามความกว้างนะครับ ของ ร่องสวนนะครับ ที่จะขุดนะครับ ไถไปได้สักรอบนึงนะครับ ก็ ใช้จอบนะครับ แล้วก็บุ้งกีนะครับ ในการตักดินขุดดินออกนะครับ ถ้าจะใช้ จอบเลยทีเดียวนะครับ จอบขุดเลยทีเดียวก็จะเหนื่อยนะครับ ก็ใช้รถไถเดินตามนะครับ ในการขุดไปก่อนนะครับ ขุดนำร่อง แล้วก็ใช้จอบนะครับ ในการขุดดินออกนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่บุ้งกีแล้วก็ใส่รถดำคันเล็กๆนะครับ นี่รถดำแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าภาษา ก่อสร้างหรือว่าภาษาไทยที่เขาเรียกกันว่าเรียกรถอะไรนะครับ เข็นดินเอามาไว้ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแกจะทำโครงการอะไรนะครับ ทีแรกนึกว่า เห็นแกขนดินมาใส่นึกว่าจะถมสระตรงนี้นะครับสระเล็กๆตรงนี้นะครับ แกก็ขุดเองนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็จะขุดร่องนะครับ ขุดร่องเล็กๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะกว้างประมาณ1 วาได้นะครับ ก็ ขุดล้อมรอบพื้นที่บริเวณของแปลงนานะครับ ตรงพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เห็นหลายๆโครงการนะครับ หลายๆพื้นที่เกษตรนะครับ เขาก็จะทำเป็น ปลูกข้าวนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะขุด ขึ้นมาถมเป็นคันดินนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรนะครับ บริเวณ คันนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่มีงบประมาณนะครับ ก็จะสามารถทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ได้ขึ้นมาแบบ เนรมิตขึ้นมาแบบ ทันใจนะครับ แต่ใครที่มีงบประมาณไม่เยอะนะครับ มีที่แต่ว่ามีงบไม่เยอะนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ มีเวลาเมื่อไหร่นะครับ ก็ค่อยมาขุดนะครับ ขุดทำเป็นร่องสวนเล็กๆนะครับ เอาไว้ ปลูกต้นไม้ ตรงคันดินนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาอยู่ในร่องน้ำนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้ก็เอาไว้ รด พืชผักต่างๆนะครับ ตรงกลางก็ทำเป็น พื้นที่ปลูกข้าวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูโครงการของแกเรื่อยๆนะครับ ว่า จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะสำเร็จนะครับ เพราะว่า พี่หนานเป็งนะครับ แกเป็นคนที่ขยันนะครับ ทำอะไรก็ทำตั้งใจทำจริงๆนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพื้นที่รอบแปลงนาครับ พื้นที่น่าจะประมาณ1งานได้นะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ แกก็มีการปลูกกระเทียมหรือว่าปลูกหอมแดงไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพืชผักต่างๆนะครับ ที่แกปลูกไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น มีเห็ดฟางด้วยนะครับ ที่แกทำไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แกจะปลูกอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ก็มีฝรั่งมี ต้นกล้วยนะครับ ต้นยูคาลิปตัสแล้วก็ต้นไผ่นะครับ ทำเกษตรใน พื้นที่เล็กๆนะครับ พื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆพัฒนานะครับ การทำเกษตรแบบนี้ก็ต้องมีเวลานะครับ แล้วก็หนี้สินนี่ ต้องไม่มีนะครับ ก็ถ้ามีก็ มีให้น้อยที่สุดนะครับ ถึงจะอยู่ได้แล้วก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็แกก็ทำนาไปด้วยนะครับ ก็นำรายได้จากการทำนานะครับ แล้วก็ขายพืชผักนะครับ แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดภายในสวนนะครับ ทำนาแล้วก็ปลูกพืชต่างๆนะครับ ทั้งแตงโมทั้ง หอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็ทำเห็ดฟางด้วยนะครับ ก็ เลี้ยงชีพไปนะครับ ก็อยู่ได้แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่ได้จริงนะครับ